ท่วมแล้วขณะนี้ กรุงเทพมหานครปริมณฑลบางจุด คืนนี้เฝ้าระวังพื้นที่สีแดง 7 จังหวัด พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 1 กันยายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนักตกแรง พื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลือง พื้นที่ฝนอีก 10 วันล่วงหน้า รวมถึงในด้านของการคาดการณ์สภาวะฝน รวมถึงพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ใน 12 ชั่วโมงย้อนหลังนะคะบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา เห็นจะเป็นบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ รวมถึงสุโขทัย ส่วนภาคอีสานก็จะมีบริเวณพื้นที่นครราชสีมารวมถึงชัยภูมิ รวมถึงนะครับ บริเวณพื้นที่เพชรบูรณ์ พิษณุโลก ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี รวมถึงจังหวัดตราด และในบางพื้นที่ก็มีฝนประปรายเข้ามานะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่มาก ซึ่งในคืนนี้คาดว่าปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้าง ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ตั้งแต่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา จนถึงในวันนี้ 1 กันยายน 2566 4 วันแล้วบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนฟ้าคะนองกันเลย หรือพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม พื้นที่ไหนมีฝนริน ฝนปานกลาง รวมถึงฝนตกหนัก ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งพื้นที่เมื่อคืนนี้บริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ฝนตกหนักจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเมื่อวานนี้ 31 สิงหาคม 2566 เวลา 18:30 น.ได้มีฝนตกในพื้นที่ เขตอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมท่วมขังรอระบายนะครับ บริเวณเส้นทางการจราจร บริเวณถนน หน้าห้างสรรพสินค้าโลตัส สาขานครปฐมและฝั่งหน้าเซ็นทรัลที่กำลังก่อสร้างนะครับ และบริเวณ2เลนซ้าย เส้นทางบนถนนเพชรเกษม ขาเข้ากรุงเทพมหานคร บริเวณตั้งแต่หน้าปั๊มน้ำมันปตท.
จนถึงทางแยกเข้าวัดเสมียน ตรงข้ามแยกบ่อตะกั่วนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็เป็นไปตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้นะครับว่า บริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ก็จะมีน้ำท่วมขังรอระบายเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆ และบริเวณพื้นที่ที่มีการก่อสร้าง ดังนั้นในช่วงนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะในด้านของร่องมรสุมที่เลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออกในบางพื้นที่ ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในหลายพื้นที่ และหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้ออกมาประกาศล่าสุดเป็นฉบับที่ 12 แจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ 1 กันยายน 2566 ในคืนนี้ เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน 2 กันยายนในวันพรุ่งนี้นะครับ เน้นบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วน 3 กันยายน 2566 เน้นบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่บ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ในวันนี้ศุกร์ที่ 1 กันยายนยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบ้านของแอดมินลดลงแล้วนะครับ พื้นที่ไหนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 1 กันยายน 2566 18 นาฬิกาของคืนนี้ถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์เลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองรวมถึงสิงห์บุรีขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับส่วนพื้นที่ฝนในคืนนี้มากสุดจะอยู่ที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 80% รองลงมาภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 70% ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 60% และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกและจะมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันออกในบางพื้นที่นะครับภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 34-36 องศาลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝน60%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-34 องศาลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝน70%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 35-36 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก ฝนร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 29-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 29-31 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนนะครับ 1-5 กันยายน ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักกระจายหลายพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมจะแรงขึ้นนะครับ และเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนภาคอีสาน และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ฝนกระจายเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้นนะครับ 6-7 กันยายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้างนะครับ มรสุมเริ่มเบาลง และ 8-10 กันยายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือ อีสานทางตอนบน เป็นข่าวดีที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ